เปิดภาพมาน้องหลีดฮักก็มาจนเที่ยงพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยังมาฝาก
พอจะมีมันสูงอยู่ของสูง
มีมี
สูงของท่านนั้นจะพอ
เอาไปนี่เอาขึ้นไปเลยนี่ น้องหลีได้อันอันนั้นมาฝากหน่อไม้ ได้หน่อไม้กับบังหอย แช่ไว้เด้อบังหอยนะ น้องดีดเอาบังหอยมาให้กับหน่อไม้แต่ถ้าเอากับหน่อไม้เอาก็ต้มใหม่ๆ ต้มมากันแล้วแต่ว่าบ่ได้แกงสับมื้อนี้ หันเจมีเรื่องด่วน มันชวนไปเบิ่งบุญแข่งเรือก็เลยสิไป อยู่แก่งกอก เนี่ยพี่น้องอยู่เที่ยงนากำลังสิพากันไป ค่ำพุ่นแหละสิได้มาบัดนี้ สิไปเบิ่งบุญแข่งเรืออยู่แก่งกอก ผู้ทีมงานกลจิรอเฮาก็ได้
เบิ่งงัวเด้อแม่ถามมาจังปิดหัว ตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้อง ฮอดไซแล้วก็
จะห้องบ้านเนี่ยเขาที่
เลยบ้านน้องอิงมาเนาะ
เขาถิ่นจำพรแล้วล่ะ
เขาที่เมืองจำพร
รถแต่แค่ยอดใช่แต่ผมพี่น้อง
<laughs> อืดๆซะ รถก็สงสัย กลับบ้านแล้วล่ะ บ่ตีต้องรอตีรถเฮาก็ได้ อันนี้สิเป็นบ้านอัน เขาเจ้าก็บ่ได้เขียนชื่อบ้านไว้เนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าบ้านหยัง ใกล้ๆบ้านบ่ตายว่าจักเนาะ
วัดกระดาน
เนาะ
เป็นวัดกระดาน
คือมืดฝนสภาพหนทางพี่น้องเอ้ย
เอาที่เราสิไปไส
ซุมเฮากำลังเดินทางไปบุญแข่งเรือ บ้านแก่งกอกเนาะ กำลังเดินทางไป ระยะทางก็ไกลเติบไปได้นี่ อยากว่าซ้ำ ซ้ำขึ้นหลักสามสิบห้าบ่
ฮะ
หรือไกลกว่า
ไกลกว่าแล้ว
ไกลกว่าเนาะ
กับเทียบกับสวัสดิ์
ซ้ำสวรรค์เนาะ ระยะทาง ถ้าเป็นทางลาดยางก็สิไวอยู่แต่ว่ามันเป็นทางอันนี้ อันนี้นะพี่น้อง คนกำลังไปบุญแซวๆเลยพี่น้องปาดลุยน้ำ เอา คนหลังไปบุญหลาย <laughs> หนทางทางนี้ก็ถือว่าดีอยู่ บ่บันได
นี่เที่ยวได้
<laughs> พออยู่พอไปได้
รถเก๋งก็จะไปนะ
มาฮอดหน้างานแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็นำทีมด้วยเจ๊สายแดก ผู้นำทีม จักอันเขาอันช่วงเรืออยู่ไสเดี๋ยวยังบ่ฮู้เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ ร้านเสื้อผ้าพี่น้อง โอ้มีแต่ตัวงามๆแท้ พี่ๆเอาพี่เอาพี่ ว่าโซนทางบ้านเขาหั้นนะพี่น้องคือดีแท้
เพื่ออยู่แก่งกอก
อืม
ราคาถูกๆส่งเสื้อราคาถูกๆแฟชั่นเป็นตู้สามสิบห้าพันกีบแฟชั่นเป็นตู้สาม
หาบ่อนจอดรถพี่น้องเอ้ย คนคือไปหลายแท้พี่น้อง
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
งานบุญแข่งเรือบ้านแก่งกอกเนาะ
งานบุญแข่งเรือมันแก่งกอกพี่น้องอันนี้อยู่ สิบปีพายบ่ประมาณสิบปีพาย ไปอะไร
สบายดีพี่น้อง มาครั้งแรก
บ้านแก่งกอก ไป เอ้าบึดจะบึดพี่น้องบึดจะบึดเอ้าเอ้า นี่เลยพี่น้องบรรยากาศบุญแข่งเรือกะมา อันสิเป็นมือสุดท้ายมือซิ่งเลยซิ่ง เรือใหญ่เรือใหญ่สุดก็สามสิบสามสีพายเท่านั้นแหละ ทีมงานเอามานำกันกันเนี่ยบรรยากาศ อืม มาเบิ่งมาเบิ่งกันแข่งเรือครั้งแรกเลยเจ้าเจ้าเคยมาอยู่
เคยมาแต่หนึ่งแต่เฮิงแหละ
เออ
เดือนนี้เป็นเดือนที่สอง
เออ
แต่ได้รอบหลายปีพี่น้องเลย
ในรอบหลายปีว่าซั่น เส้นไส้ก็อยู่ใกล้ๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย จุดปล่อยก็สิปล่อยอยู่ครัวแกงกอกครัวครัวเล็กแกงกอกพู้น ระยะทางก็ประมาณสองกิโล
บ้านบ้านบ่ใต้นะบ้านนี้
ฮะ
บ้านบ่ใต้บ้านอันนี้
บ่
ว่าอยู่เก่งกอก
อันนี้สิเป็นวงดนตรีเสพกลางเว้นพี่น้องหนุ่มแสวงว่าซั่น
แสวงตะกี้ดังบ่
ดังอะได้ตะกี้นะ
เฉพาะเขตนี่บ่
ดัง มันก็เงียบไปเฮิงแล้ววงดนตรีวงเนี่ย
คนมาเบิ่งหลายเนาะ
คนก็มาเบิ่งหลายอยู่ทั้งผู้พี่น้องเป็นโซน
ฝั่ง
โอ้ นี่พี่น้องคนมาเบิ่งมาเชียร์ เฮามากับมาอั่นมาเบิ่งสิบ่เคยเบิ่งจักเทื่อแหม งานบุญช่วงเฮือกอะมาไกลเด้พี่น้องเอ้ยมาจากเมืองไชภูทองพู้นข้ามเมืองมาเลย
ง่วงนอนพี่น้องเอ้ย
ข้ามมาอันนี้ก็เป็นเมืองจำพรพี่น้อง
นั่งรถจนมึนเนาะ
แม่น เมืองจำพรคือเมืองดินดำน้ำสุ่มคือเพิ่นว่าพี่น้องเพราะว่า ตกหน้าแล้งมาก็บ่อึดแนวอยู่แนวกินน้ำ น้ำบ่ค่อยขาดน้ำเซนี่เซจำพรไหลผ่าน แล้วก็มี เพิ่นเอิ้นว่ามีหยังมีบัก มีสุย สุยแกงกอก ปลาบ่อึดพี่น้องเอ้ย ถือว่า เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ขนาดเลย ต่างจากเมืองเฮา <laughs> เมืองเฮานี่ตกหน้าแล้งมาบ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย ตกหน้าแล้งมาก็บ่มีแนวกินเด้เพิ่นสิลงแหละเพิ่นสิลงซิงที่หนึ่งแล้ว นี่คือสิลงซิงที่หนึ่งแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นเฮืออัน เฮืออันเพิ่นเฮือเจ้าภาพเอง
บ้านแกงกอกเองบอก
แม่นเฮือเจ้าภาพเจ้าภาพได้ลงซิง
มีแต่วัยรุ่นได้สลาย
มีแต่วัยรุ่น
บ่ค่อยมี
สามสิบสามสีพาย
แกงกอกซิ่งกับไผเกาะ
ซิงกับกับไผเฮือซิงกับลำที่ขึ้นไปหั่นเด้
อันนี้คือหยังนี่
อันนี้
เขาแข่งแล้วเลย
แข่งแล้วแล้ว
แข่งแล้วเลยพี่น้อง
ตกรอบบ่ลำเนี่ย เออ ไปแหละตกรอบตกรอบแล้วก็เมื่ออะไรไปน้องเอ้ย สาวสวยจำพร สองสี่หกแปด สิบสองสี่พาย ลำได้เจ้าเจ้าภาพนั่นเจ้าภาพได้ข่าวซิ่งอยู่ เออ เออเออ
มาแต่ไทย
มาแต่ไทย ไทยก็มาอยู่แถวท่าประซุมผู้ได้มานะ เออ คือเพิ่นจ้างสีพายมาโดยเฉพาะแต่ว่าบ่แม่นอันแถวนี้ สีพายมามาแต่ฝั่งไทยก็มีพี่น้อง มาแต่ฝั่งไทยแล้วก็ สีพายอันพายเรือนี่ก็ รับจ้างคล้ายๆคืออันนักร้องอะไรพี่น้องแบบว่าลงสนามได้แล้วก็เพิ่นจ้างไปเรื่อยๆจ้างไปคล้ายๆคือนักมวยนี่แหละนะ จ้างไปเรื่อยๆ จ้างไปลงสนามใด เป็นหับจ้างพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเพิ่นจะไปปล่อยอยู่เทิงบ่แหละ ปล่อยเพราะว่าสิ่งที่หนึ่งอยู่ในงาน สิ่งที่หนึ่ง ไปเลย เทพทักษิณกับ แก้วคูณเมือง สามสิบห้าสีพาย
ขึ้นแล้วเอาขึ้นไปแล้ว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  ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว เทียบกันพี่น้องเนาะเพื่อให้มันสม่ำเสมอกันเพิ่นจะปล่อยลงมาว่าซั่นจ้ะเอาเชิญเชิญขึ้นด่วนขึ้นด่วนเพราะเวลามันบ่รอท่าที่โตอยู่บ้านเพิ่นปล่อยลงมาแล้วเพราะว่าเปลี่ยนกัน มาแล้วเมื่อวานนี้มื้อนี้เพิ่นมา แต่ว่าที่บ้านเนาะเจ้า ได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นแล้วพี่น้องเทพทักษิณเนาะขึ้นสู่จุดปล่อยแล้วอดใจรอ
ทีมสีเหลืองพี่น้อง <laughs> กลับวัดแล้วกลับวัด
เป็นกวัด
กลับวัดแล้ว
แล้วก็
กลับวัดแล้วว่าทีมสีเหลืองเนี่ย
ไปทางคุณบ่จักคนละทาง
ไปได้เลย กองยาวเคลื่อนที่มาแล้วบาทเนี่ย อ้าว
ก่อนไปนำ
อ้าว
วิกวิท
อ้าว เครื่องเสียงเสพแบบโอ้ยอ้าว เอาเอา เพื่อเพื่อโลกพอก็เพื่อไม่ออกอย่าไปตามกันซะเนาะ เออ
สิส้นกัน
เอาเอาเอา กองยาวก็เอา มาแล้ว รอบเบิ่งเฮืออันรอบชิงชนะเลิศเด้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว สามสิบห้าสีพายพี่น้อง มาเลยพี่น้องเอ้ย บึดจำบึด อืม มาเถอะพี่น้อง เอา บึดพี่น้องบึด บึดจำบึดเอา ไปสิไปไปสิอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเอา เอา บึดบึด บึด ฮู้ คิดว่าสู้นะบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยสู้ครั้งนี้บ่ได้ดอก แข่งกันสองรอบ บึดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า สิไปใส่เต็มแห้งรอบสิฮอดเส้นไส้พุ่นเลย ไปเลยพี่น้องเอ้ยลักไส้กับไกลๆนะ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาเลยแหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเฮือบางได้นี่กา มาแต่ไทย นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็จะขึ้นไปแข่งอีกรอบหนึ่งถ้าชนะสองเถื่อก็ถือว่าได้แชมป์ไปเลยถ้าเสมอก็แข่งรอบสามพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่ทันตัดสินดอกว่าไผชนะ